จบครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับพบกับนักข่าวพลเมืองนะครับหรือว่า Citizen Report นะครับรูปแบบใหม่ โดยที่คุณผู้ชมสามารถที่จะแชร์มุมมองหรือว่าเรื่องราวใกล้ตัวที่เกิดขึ้นนะครับมาตามช่องทางการสื่อสารของนักข่าวพลเมืองได้นะครับ ซึ่งวันนี้พบกับคุณเวอร์วริดาแซ่ลิมครับกับประเด็นกระจายอำนาจครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเวิร์วิรดาแซ่ลิมในช่วงนักข่าวพลเมือง C Reporter ช่วงเวลาที่ผ่านมามีประเด็นที่ถูกจับตามอง และมีการเคลื่อนไหวในสังคมมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว นั่นก็คือเรื่องของการกระจายอำนาจค่ะ ระเบียบการบริหารประเทศแบบเดิมที่ถูกเรียกกันว่าการกระจุกอำนาจนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง และท่ามกลางการปรับเปลี่ยนทิศทางของการกระจายอำนาจหลังจากนี้จะเป็นไปในรูปแบบใด นับว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่น่าจะถูกจับตามองอย่างยิ่งค่ะ ปรากฏการณ์ทางสังคมที่เกิดขึ้นสอดคล้องกับการนำเสนอสารคดีของไทย PBS ซึ่งมองว่าประชาธิปไตยท้องถิ่นที่ท้องถิ่นมีพื้นที่ในการตัดสินใจหรือจัดการตนเอง โดยการใช้การกระจายอำนาจ จะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาให้ท้องถิ่นได้ถ่วงดุลทุนโลกาภิวัตน์ที่กำลังรุกคืบมายังชุมชน
พวกเราเติบโตตื่นเรียนรู้และศรัทธา เพราะวันต่อมาเปลี่ยนเรื่องเดิมสู่การเริ่มใหม่
สารคดีชุดกระจายอำนาจที่จะออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีเวลา 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่งจำนวน 5 ตอนนั้น จะเล่าเรื่องราวและมุมมองต่อการกระจายอำนาจ ผ่านจังหวัดระยอง เชียงราย ปัตตานี อำนาจเจริญ และเชียงใหม่
ระยอง จังหวัดอุตสาหกรรม จังหวัดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก
เริ่มจากจังหวัดระยอง ชาวบ้านกลุ่มประมงเรือเล็กได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำมันรั่วเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2556 ที่ผ่านมา เมื่อการรวมศูนย์อำนาจไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ทันท่วงที ชาวบ้านจึงต้องเดินหน้าติดตามเรียกร้องสิทธิ์และหาทางออกให้กับท้องถิ่นของตนเอง
ผลกระทบมันมีอยู่ตลอดแต่ทุกคนไม่ได้คิด
บางคนยังจะหาเช้ากินค่ำยังไม่มี
ทุกคนนี่เนี่ยต้องวิ่งหาดอกรายวัน
แล้วเราไม่ฟ้องไอ้พวกตับประมงพวกนี้ที่มันไม่ดูแลเราเลยเนี่ย
เดี๋ยวที่ผมพูดให้ฟังนะว่า
ขณะที่สารคดีการกระจายอำนาจตอนที่ 2 เล่าเรื่องการติดตามภารกิจของผู้นำท้องถิ่นในจังหวัดเชียงรายกับความพยายามฟื้นฟูชุมชนหลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรง เมื่อความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆไม่ทั่วถึงและไม่ทันการพวกเขารวมตัวกันก้าวผ่านวิกฤตนี้ได้อย่างไร
แล้วเมื่อใดมันจะมาถึงตำบลแม่สวยอ่ะ <laughs> จะบ้านขวัญผวาล่ะ
จังหวัดชายแดนใต้ ดินแดนในแหลมมาลายูที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย ทั้งความงาม ความสุข ความพิเศษ ความอัดอั้น และความขมขื่น
ในส่วนของตอนที่ 3 เล่าเรื่องผ่านผู้คนใน 3 จังหวัดชายแดนใต้โดยเฉพาะในจังหวัดปัตตานี พวกเขามีความฝันอย่างไรหากเกิดการกระจายอำนาจอย่างแท้จริง
ปัจจุบันและอนาคต คนรุ่นใหม่จะคิดฝันและก้าวเดินต่ออย่างไร
ระหว่างนี้เรื่องของการกระจายอำนาจก็ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในมุมมองที่แตกต่างและหลากหลายกันต่อไป เช่นเดียวกันกับการนำเสนอสารคดีชุดนี้ทางไทย PBS ที่ไม่ได้ระบุว่าเรื่องราวและรูปแบบในการนำเสนอทั้ง 5 ตอนจาก 5 พื้นที่ แบบไหนดีไม่ดี ใช่หรือไม่ใช่ เพราะเรื่องของการกระจายอำนาจยังคงเป็นที่ต้องถกเถียงและแลกเปลี่ยนกันในระยะยาวของคนในสังคมคุณผู้ชมสามารถติดตามชมสารคดีชุดกระจายอำนาจที่กำลังจะออกอากาศคืนนี้เป็นตอนแรกในช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่งและหลังจากนี้ในทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลาเดียวกันค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ คุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง C Reporter ได้โดยแชร์มุมมองของคุณและเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวมาตามช่องทางการสื่อสารนี้ วันนี้เวิลด์วิรดาแซ่ลิมขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ